อันนี้ครับนี่จะเป็นโตโยต้ากระบะคันใหม่นะครับที่จะมีขายในปีหน้านะครับคือ ไอ เอ็ม วี ศูนย์ นะครับก็คือจะเป็นรถเครื่องดีเซล สองพันสี่ เทอร์โบนะครับออกแบบมาสำหรับรถประเภทโลจิสติก food truck โดยเฉพาะหน้าตาเหมือนรถการ์ตูนรถอาราเล่เลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับวันนี้เขาจะมาเป็นรถพระเอกรถ safety car นะครับนำรถแข่งนะครับเข้าแข่ง Idemitsu นะครับยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ พันห้าร้อย นะครับเป็นรายการ Idemitsu พันห้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้วันนี้จะทำหน้าที่พระเอกได้ดีแค่ไหนนะครับรับรองครับปีหน้ามีขายแน่นอนนะครับราคาเขาบอก หกแสน นะครับ หกแสน นี่ครับดูครับ นี่แล้วก็ด้านหลังครับด้านหลังเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับแล้วก็มีด้านท้ายเหมือนมีสปอยเลอร์ในตัวนะครับนี่เขาทำออกแบบตกแต่งมาคือเป็นรถ safety car โดยเฉพาะวิ่งในสนามโดยเฉพาะนะครับจะเห็นว่าโอ้โหการออกแบบนี่แปลกตามากๆเลยนะครับเหมือนพวกรถในการ์ตูนอาราเล่เลยนะครับ นี่ครับเป็นกระบะพื้นเรียบครับถ้าใครใช้เอ่อทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก food truck นะครับหรือโลจิสติกผมว่ารถคันนี้วิ่งในเมืองเนี่ย เหมาะมากๆโอ้หน้าปัดข้างในดูแบบดิจิตอลดูแบบทันสมัยมากเลยนะครับ อันนี้คือจะมีสติ๊กเกอร์ไม่มั่นใจว่าเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าหรือเป็นคนที่ช่วยร่วมพัฒนารถคันนี้นะครับไม่ว่าเป็น Toyota ไทยลุ่ง Tadano Carry Boy นะครับหรือ Cube Rider นะครับ ที ซี ดี Asia นะครับ พี เอส พี Atto นะครับ